โอ้ เต็มฝาเลยอะดูดิ วันนี้เราก็จะมากินหอยกันนะคะ ก่อนจ้วงหอยเราก็มีกุ้งแช่น้ำปลาหนึ่งกรุบโอ้ยจิ้มน้ำจิ้มก่อนนะคะแม่อืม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 โอ้เผ็ดแกะหอยก่อนนะจ๊ะ หอยแครง หอยแครงอวบๆเลยนะจ๊ะ ดูสิฉ่ำมงหยามาก เราก็กินไปเลยนะคะ อืม อืมกรอบเวอร์ ตามด้วยหอยนางรมนะคะ หอยแหลมมากอันเนี้ยอื้อหือหอยเนี่ยอ้ายหุยบาดนิ้วแล้วหนึ่งอืมหอยนางรมนะคะ หอยตัวนี้จะค่อนข้างอ่ำยาวนิดนึงนะคะ ดูสิว้ายอืมหอยยาวค่ะ อืมตามด้วยหอยแครงนะคะ ขาดหอยแครงแล้วแบบ โอ้ my god โอ้โห ดูสิ แกดูฉ่ำมาก อืม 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 ดูสิคะ ว้าว อืม กรอบ ก็เป็นอะไรที่เปิดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่า เหมือน มันเหมือนก้อนหินอะอืม เปิดยากนะคะ โอ้ เต็มฝาเลยอะดูดิ อืม จิ้มราดไปเลยนะคะ อืม ครีมมี่ วันนี้จะไม่ตุยใช่ไหม อืม น้องเยอะเกินไป กินไม่หมด <laughs> จะกินอีกสักสองสามตัวแล้วกัน โอเค ไปดีกว่า บาย